การแข่งขันและจัดเลี้ยงนักกีฬา เธออายุ 27 ปีสิ่งที่เธอบอกคือคิดถึงเมืองไทยใช่ไหม
คิดถึงอาหารไทยด้วยค่ะเดี๋ยวกลับมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะแบ่งเวลาการทำงานรับราชการ
เพราะเธอเป็นทหารนะ
ใช่ค่ะ
เทควันโดถ้าผมจะไม่ผิดเป็นทหารอากาศ
ค่ะ
ก็จะแบ่งเวลาช่วงเย็นไปเป็นโค้ชที่ยิม
ค่ะ
ซึ่งเปิดขึ้นมาเป็นพานิพักษ์ยิมใช่ไหม
ค่ะสองสาขา
ขายของอีกแล้วนะเธอ
งานเลี้ยงส่งพวกเราค่ะ หลังจากที่เราแข่งขันโอลิมปิกเสร็จค่ะ เป็นบรรยากาศที่สนุกแล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะ มีการเลี้ยงอาหารไทยที่อร่อยมากๆ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เป็นเวลาแบบ นานมากๆแล้วค่ะ ก็ได้กินอาหารไทยวันนี้ก็พอจะได้หายคิดถึงค่ะ ตอนนี้ก็คิดถึงบ้านมากๆค่ะสำหรับยิมเทควันโดค่ะ ก็จะเข้าไปในช่วงที่ตอนเย็นค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ไปทำงานที่ข้าราชการที่ทหารก็ยังพอมีเวลาว่างค่ะ ก็จะไปสอนเด็กๆ แล้วก็เหมือนสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนในประเทศไทยด้วยค่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่หนูทำได้ดีที่สุดในชีวิตนี้แล้วจริงๆค่ะก็อยากจะเป็นโค้ชที่ดีแล้วก็สร้างนักกีฬาที่เก่งและมีระเบียบวินัยส่งต่ออันนี้ไปให้เด็กๆค่ะ
นี่คุณผู้ชมเจ้าของสถิติ3เหรียญโอลิมปิกคนแรกของประเทศไทย2เหรียญทอง1เหรียญทองแดงเทนนิส
อืม
แล้วถ้าใครอยากจะเรียน เชิญชวนนะ
ค่ะ
เธอเปิดยิมเอาไว้2สาขาด้วยกัน
อืม
และแน่นอนเดี๋ยวได้เจอกัน วันอังคารนี้นะครับทุกผู้ชม13 สิงหาคม กรรมกรข่าวคุยนอกจอ จะเป็นช่วงเวลาหลังจากเดินทางกลับมาประมาณสักตี 5 กว่า จะมีพิธีต้อนรับกันใหญ่จริงๆที่สนามบินสุวรรณภูมิเสร็จแล้วจะมุ่งหน้ามาที่อาคารมาลีนนท์ มา กรรมกรข่าวคุยนอกจอหลังรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ไม่ว่าจะเป็นน้องเทนนิสพานิพักษ์เจ้าของเหรียญทองเทควันโดหญิงและน้องบีจันแจ่มเจ้าของเหรียญทองแดง